ก็จะมา ทำสวนถาดแบบชื้นนะครับ ซึ่งผมได้วางต้นไม้หลักไว้แล้ว
เริ่มเลย
เอาลงที่ล่ะ
เริ่มเลย
ก็คือ กะสังดัดนะครับ คือต้นนี้ แล้วก็จะมีต้นไม้ประดับที่ผมวางไว้แล้ว2ต้นคือ หนวดปลาดุก แล้วก็
เฟิร์นมังกร
เฟิร์นมังกรครับ ก็ต่อไปก็จะเป็นต้นไม้ประดับที่เหลือ ครับ
ใส่เลย
ไม่เอาวางไว้ อยู่ในตรงนี้แหละ ครับ ต่อไปก็จะเป็น
ลากยาวไปเลย4ต้นนั่น เอาต้นไม้ลงทีเดียวดินถมเลย
ก็ต้นที่ผมจะวางก็จะเป็น
เนี่ยช้าขนาดนี้ไม่ทันแน่5
เฟิร์น
นาที
ซึ่งจำชื่อไม่ได้
นี่เดี๋ยวแม่ก็เอาอันนี้ไว้ให้เบิ่งนี่เด็ เกล็ดมรกต
ไม่ใช่
อย่าพึ่ง อย่าพึ่งถมก็ยังว่า1 นาที 36 38ต่อไปแถวต่อไป
แถวต่อไป
จะต่ำลงมาอีก
ก็จะเรียงลำดับจากสูงไปต่ำนะครับ
ขยับต้นนี้มานี่ อันนี้มันสูงไปหรอ2 นาทีครึ่ง เอาเฟิร์นมังกรลงอีกลูกมันสูงเกิน ไอ้ตรงกลางอ่ะ เอาออก เอาเร็ว3 นาทีแล้ว ครับ
โอ้ย อ๋ออย่าพี่ทำเสียงตัวด้วย
ฮะ เอาหินมาแต่ง แม่บอกแล้วว่าเอามาไว้ไกลๆ
เหมือนเก็บมาจาก ในน้ำเลย
เสร็จแล้ว
ครับผมนี่ก็คือสวน ชนิดแบบชื้นที่ผม จัดเองนะครับ
เพิ่งทำครั้งแรก3 4 นาที
เพิ่งทำครั้งแรกก็ติชมยังไงก็ ขอบคุณครับที่ รับชมมาจนจบครับ
มีหญ้าขึ้นด้วย
กดพอ
พอไหม
พอเลย
4 นาที 20
พอเลยพอเลย